จับประเด็นเศรษฐกิจโดยผมยุทธนากระบวนแสงครับ เรื่องของการอ่านนะครับ การอ่านปิดคดีตั้งแต่ช่วง 9 นาฬิกา 30 นาทีที่ผ่านมาแล้ว ตลาดหุ้นเปิด 10 นาฬิกานะครับ เปิดปุ๊บสีแดงปั๊บเลยดัชนีตลาดหลักทรัพย์นะครับ ได้รับผลกระทบเชิงลบในเรื่องนี้ เป็นปัจจัยลบระยะสั้นๆนะครับ ปรับตัวลดลงไปต่ำสุดเนี่ยประมาณ 7 จุดนะครับ ติดลบต่อ จากนั้นครับ ปรากฏว่าเริ่มตั้งสติได้ แรงซื้อเริ่มมีเข้ามารับนะครับ ล่าสุดนาทีนี้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ที่ติดลบไปเกือบ 8 จุดในช่วงต้นการซื้อขายตีตื้นขึ้นมา ล่าสุดติดลบไม่ถึง 1 จุดนะครับ เคลื่อนไหวอยู่ที่ 990 จุด ติดลบไป 0.92 จุด มูลค่าการซื้อขายวันนี้ค่อนข้างเบาบาง 8,000 กว่าล้านนะครับ มีการวิเคราะห์โดยนักวิเคราะห์นะครับใน 2 กรณีใหญ่ๆนะครับ ผมไม่แยกย่อย แต่แยกเป็นยุบกับไม่ยุบก็แล้วกันครับ ถ้าวันนี้ 14 นาฬิกาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมา ในลักษณะว่ามีการยุบพรรคและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคด้วยเนี่ยก็จะเกิดปัจจัยเชิงลบต่อตลาดหุ้นต่อครับ มีการคาดการณ์ว่าจากที่เคลื่อนไหวล่าสุดอยู่ 990 จุดเนี่ยดัชนีตลาดหลักทรัพย์อาจจะลงต่อโดยมีแนวรับสำคัญที่ 980 จุดนะครับ และถ้าเกิดว่ามีการตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคชนิดที่ ยกชุดยกเข่งไปเลยเนี่ยดัชนีอาจลงไปหนักสุดถึง 950 จุดก็ได้ ในขณะที่กลยุทธ์ที่มีการแนะนำกันก็คือว่า ในเมื่อนี่เป็นปัจจัยลบแค่เพียงระยะสั้น พื้นฐานเศรษฐกิจยังดีอยู่ และมีมุมมองที่ดีต่อตลาดหุ้นในปีหน้า ตกมาเนี่ยให้ทยอยทยอยรับนะครับ แต่ยังไม่ต้องรีบรับเขาบอกว่าให้ wait and see ลงมาทยอยรับ ลงมาทยอยรับ และถ้าลงต่ำถึง 950 จุดเมื่อไหร่ แรงซื้อที่จะมีมารับเนี่ยก็จะมีค่อนข้างเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สรุปนะครับ ถ้ายุบพรรคเนี่ยดัชนีอาจจะมีการปรับตัวลดลงได้ในระยะเวลาสั้นๆ แต่น่าจะมีแรงซื้อมารับ แต่ถ้าเกิดไม่ยุบเนี่ยก็น่าจะเป็นข่าวบวกได้เล็กๆ ด้วยเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าในระยะกลางและระยะยาว ตลาดหุ้นบ้านเรายังถูกมองว่าดีอยู่ เพียงแต่ว่ามีปัจจัยการเมืองระยะสั้นมารบกวน ในขณะที่เงินบาทครับ เช้านี้อ่อนค่าลงไปอย่างเห็นได้ชัด 30 บาท 35 สตางค์แล้วก็กลับแข็งขึ้นมาได้เล็กน้อย 30 บาท 26 สตางค์ถ้ายุบเงินบาทมีโอกาสอ่อนค่าลงไปมากกว่านี้อีก ถ้าไม่ยุบเงินบาทมีโอกาสแข็งค่า แต่จะไม่แข็งต่ำกว่า 30 บาทต่อดอลลาร์ ฉะนั้น 14 นาฬิกาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมา เราจะได้เห็นผลกระทบอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ในขณะที่ทองคำไม่เกี่ยวกับเขาเลยนะครับ เราพักกันครู่เดียวและช่วงหน้ากลับมา ติดตามข่าวเข้มเต็มประเด็นข่าวอื่นๆกันต่อครับ